งานวันเด็กปี 68 เริ่มขึ้นแล้วค่ะ มาดูว่าปีนี้จะเป็นปีของอ๊อกซี่ไหม เช้านี้ทานข้าวเสร็จคือขาดไม่ได้เลยนะคะกับน้องตัวนี้กูต้าบีลีฟนะคะแล้วก็วิตามินซีคือจะบอกว่าเป็นอีกหนึ่งเคล็ดลับในการดูแลผิวของอ๊อกซี่ทานก่อนไปโรงเรียนทุกเช้าเลยค่ะทุกคนค่ะแล้ววันนี้ต้องแบกของไปเยอะมาถึงเนี่ยก็ต้องรีบเอาของมาเก็บในตู้เย็นเลยนะคะเพราะว่าด้วยความน้องเป็นหมูเนาะไม่งั้นกว่าจะได้กินเป็นช่วงบ่ายก็คือหมูเขียวส่วนของช่วงเช้านะคะ
plus เลย มา ก่อน
จะมีการใส่บาตรนะคะ ทุกคนค่ะข้าวสารอาหารแห้งก็คือเป็น feel ว่าพระมาหลายองค์ซึ่งวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันที่อ๊อกซี่ชอบเลยนะคะเพราะว่าไม่ได้เรียนทั้งวันเลยแกบทบาทหน้าที่ในวันเด็กวันนี้นะคะ
ซึ่ง แก
ทุกคนค่ะก็คือเป็นคนที่แบบว่าจะได้ถือฉลากเหมือนปีที่แล้วเลยคือแบบ joy ๆสวดมนต์เสร็จแล้วจะเป็นในช่วงของการใส่บาตรนะคะทุกคนค่ะระหว่างรอทุกคนใส่บาตรก็คือแบบว่ามาแต่งตัวถ่ายรูปเอ้ยใดแวะเจอครูธันวาด้วยวันนี้ครูธันวาเป็นพิธีกรแล้ววันนี้ธีม
อันนี้คือ นะคะ
To be number one คือมาสวยมากธีมแดงดำแบบว่าถูกต้องมากเลยต้นคือสะโพกเอยใดถูกต้องมากแล้ววันนี้เขายังมีพิธีอำลาคุณครูออยด้วยนะคะทุกคนค่ะมีใครจำได้ไหมคลิปตอนม.3ที่เราเรียนกันงานด้วยกันคราวนี้ถึงตาครูออยแล้วนะคะที่จะย้ายไปสอนที่อื่นแกระหว่างที่ทุกคนร้องเพลงนั้นนะคะศักดาก็คือเอาไมค์มายื่นให้ฉันร้องต่อมีใครได้ยินเสียงดิฉันบ้างนะคะคือแอบร้องเบาๆอยู่ข้างเวทีแอบดีใจนะคะที่ได้มาร้องเพลงให้ครูออยด้วยและเวลาที่ทุกคนรอคอยก็มาถึงนะคะ
แล้วพี่ แล้ว คราว แก คือเลย แอบ แล้ว
ทุกคนค่ะก็คือการจับฉลากค่ะ ซึ่งก็ลุ้นไปอีกว่าปีนี้ดิฉันจะได้อะไรซึ่งปีที่แล้วไม่ได้อะไรเลยปีนี้นะเรียกได้ว่าดีแล้วก็เยอะมากๆเลยนะคะ
แล้ว
ทุกคนค่ะคือแบบเยอะคือปีนี้มีความแบบว่าม่วนๆ
จริงอ่ะ
joy ๆเพราะว่าพิธีกรก็คือเลิศมากสองไหนๆในวันเด็กเนี่ยใครจับฉลากได้อะไรกันบ้างคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยจ้าจริงแม้ความฝันวัยเด็กของเราก็คือจักรยานเท่านั้นไม่รู้จะคันใหญ่คันเล็กคันเล็กแต่ขอเป็นจักรยานไว้ก่อนเพราะว่าอยากได้ถ้าไม่ได้จักรยานก็คือต้องเป็นตุ๊กตาตัวใหญ่เท่านั้นปีนี้จับมันจับสนุกมากจนพิธีกรอ่านชื่อจนเจ็บคอ
ไหนครู จ้า ถ้าจริง คือนะคะ และรางวัล
ที่ดิฉันถืออยู่นะคะ ก็นับเป็นอีกหนึ่งรางวัลที่ใหญ่เลยนะทุกคนก็คือแบบอยากได้อะทำไมไม่ได้ชื่อดิฉันทุกคนก็คือเต็มที่ในการแต่งตัวมากกลับไปเป็นเด็กอีกหนึ่งหมดหน้าที่แล้วนะคะทุกคนค่ะแล้วคุณครูเขาก็ให้เลือกหมอนมาดิฉันเลือกมาเป็นหมูเด้งนะคะเพราะว่าอันใหญ่เวลาปลดปล่อยความ
นี้ รอ ไอสุด
joy กันแล้วนะคะทุกคนก็จะได้เห็นภาพดิฉันนั่งกินหมูกระทะอย่างเงี้ยคือแบบจุดกันนานมากด้วยความมันไม่มีลมแล้วดิฉันวันนั้นไม่ได้เอาพัดลมไปก็คือต้องนั่งพัดประมาณ5กิโลกินกันประมาณ7คนกินไม่หมดนะเป็นไปได้ไงวะในห้องเนี่ยมีการเล่น
เธอค่ะ หมูกระทะ วะ
buddy กันด้วยนะซึ่งก็เล่นเป็นกลุ่มเล็กๆนะคะไม่ได้เล่นทั้งคนคือได้ของแบบน่ารักกุ๊กกิ๊กกุ๊กหม่ำกันมากเลยนะคะนี่ได้เป็นแบบ
ห้อง
feel ชุดนอนอะไรอย่างเงี้ยบางคนได้เป็นตุ๊กตากล่องจุ่มซิซี่ได้กล่องจุ่มแกแบบดีใจด้วยมากแกะออกมาปึ้งเอาเธอบ็อกเซอร์กางเกงในมาจากไหนความว่าเซอร์ไพรส์ในเซอร์ไพรส์อีกหนึ่งรอบเลยนะคะถุงเท้า2คู่นี้คือน่ารักคือขำกันมากซีซี่คือแบบได้อะไรไม่ได้นะได้กางเกงในคือแอบเป็น
และ ไหน มา ก็คือ
buddy เพื่อนอะแกเป็น feel นั้นคือแบบเราจับได้ใครก็ต้องไปซื้อของให้เขาแต่เราก็จะไม่รู้นะว่าเราได้ใครจับมากว่าจะได้ตาดิฉันคือแบบงงแล้วเนี่ยว่าดิฉันได้ใครคู่สุดท้ายหรือเปล่าแกงงมากการจับ
จับไปจับ แล้ว
buddy ในครั้งนี้นะทุกคนได้คนใกล้ตัวหมดเลยเป็นเพื่อนในแก๊งหมดเลยอะเรียกได้ว่าเป็นเซอร์ไพรส์ดีนะคือแบบได้เพื่อนสนิทตัวเองอะไรอย่างเงี้ยบางทีแบบเพื่อนใกล้ตัวเขาวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่
เธอ ใจปะ
joy นะพวกเธอก็คือปกติกีฬาทรงกีฬาสีก็ joy แต่มันจะมีความเหนื่อยไงแต่วันนี้คือมันแบบได้ปลดปล่อยได้ joy ได้กินแล้วมาถึงคิวตัวเองแล้วค่ะดิฉันได้แล้วนะคะเธอดิฉันได้ของวิวนะคือแบบดีใจมากเลยอะคือเป็นแก้วน้ำชาคือแบบอุ้ยดีใจเธอฉันยังได้ของดีอยู่เลยแล้วแบบน่ารักมากเลยมีหมีด้วยตอนแรกดิฉันคิดว่าเฮ้ยอาจจะได้คนใกล้ตัวกลัวเพื่อนมันแกล้งอะไรเงี้ยแต่สรุปก็คือน่ารักดิฉันก็คือฟุกค่ะใกล้ตัวไปคือซื้อน้ำหอมให้ฟุก1แมตช์แล้วฟุกก็คือซื้อหน้ากากมาให้พี่ปรากฏว่าจับเสร็จแล้วทุกคนนะคะร่วมกันร้องเพลงก็คือแบบตะโกนกันเสียงดังมาก
ไว้ แกะ เนี่ย แล้วว่า ปะ นิว
เออจอยแม่แล้วก็เดินผ่านห้องครูไปกำลังจับฉลากกันอยู่เลยเธออิ่มอ่อมไม่ไหวแล้วนะคะเพราะว่าปวดขามากยืนถือกล่องฉลากตั้งแต่เช้าแล้วนะคะงานวันเด็กที่โรงเรียนปีนี้เป็นประมาณนี้แต่จะบอกเลยให้ว่ามีอีกเดี๋ยวจะมาลงคลิปให้ดูนะคะใครรอดูเนี่ยกดติดตามนะคะแล้วก็กดใจไว้ให้ด้วยนะกลับคือดิฉันขำมากมีแต่คนขอเป๊ปซี่เติ้ลคือได้เป๊ปซี่เป็น
นี่คือ เป็นว่า ค่ะ
2-3 ขวดกลับบ้านน่ะ